ครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยและก็พี่น้องชาวลาวนะครับ ที่ติดตามผมอยู่นะครับผมทาง TikTok ไลน์ Facebook แล้วก็ ไอ จี แล้วก็ Instagram นะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับผมมาศึกษาดูงานนะครับ วันนี้มาศึกษาดูงานเอ่อเดี๋ยวจะพาเอ่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัยบ้านนอกนะครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ จะพาไปเอ่อนั่งรถไปมหาวิทยาลัยบ้านนอกนะครับ ผมไปศึกษาดูงานที่นั่นครับ จังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ผมมีคนออกเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ ช่วงนี้ช่วงก่อนที่จะเอ่ออะไรนะวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ
ที่ที่ที่กองช่างอ่ะแกหน้าตาเหมือนพระเอกหนังไทยเนาะหนังไทยแบบเอเอไพโรจน์ใจสิงห์พวกอะไรเงี้ยพี่อะไรแกชื่อโค้ชแกชื่ออะไรโค้ชชื่อโค้ชเหมือนกัน
ครับขอให้ทุกขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับมะม่วงกล้วย Studio นะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม
นี่ผู้นำเขายังไม่ขึ้นเลยรอขึ้นนายกเออ
ขึ้นกับนายกด้วยนี่ มันไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องรอกันน่ะ รอกัน
รอกันอยู่ดี
งวดหน้าเรา